ทุกคนวันนี้ผมจะพาไปทานบุฟเฟ่ต์มื้อเช้ากัน เป็นบุฟเฟ่ต์ส้มตำยำลาบ อาหารไทยอาหารอิสาน ชื่อร้านตำแตกสาขาชลบุรีพนัสนิคม4ผมก็มาถึงร้านเขาเปิดเป็นคนแรกเช่นเคย พนักงานก็จะให้ QR code มาสแกนสั่งอาหารแบบนี้นะ นี่ก็เมนูที่ทางร้านเขาให้เราดูภาพประกอบการสั่ง และทานในเวลา 100 นาที ส่วนนี่คือปลากระพงจำกัด 2 ท่านต่อ 1 ตัว วันนี้ผมสั่งคือทอดสมุนไพร นี่ 3 ชั้นทอดน้ำปลาตำเจ้าสมุทร ยำหมูยอไข่แดงปลาร้ายำปูม้า ข้าวผัดกุ้ง แกงอ่อมอร่อยจริงๆนะ ผักหวานทอดกรอบ ลาบแซลมอน และนี่ทีเด็ดของทางร้านคือนี่หอยนางรมทรงเครื่องที่ให้หอยมาตัวโตๆสดไม่เหม็นโปะบนน้ำแข็งอย่างดี อันนี้ลาบเป็ด อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา ต้มแซ่บหมูบอกเลย อร่อยอร่อย หมึกผัดไข่เค็ม ตำโคราช กุ้งชุบแป้งทอดก็อร่อยอร่อย ไก่ทอด ยำแซลมอน ตำปูม้าปลาร้า มีผัดกระเฉดกุ้งอร่อยมากๆ เพิ่งเคยกินครั้งแรก ตบท้ายด้วยตำไหลบัวกุ้งสดอิ่มสุดคุ้มบุฟเฟ่ต์คนละ 299 บาทไม่รวมเครื่องดื่มพิกัด ปั๊มปตทเยื้องโรบินสันอมตะนคร